ขนมหวานนะจ๊ะแล้วขนมปังลูกหวานหวานนะจ๊ะ
ฝีมือดีฮะอร่อยใสแบบโบราณใหม่ๆเขาใช้หมุนกันหมดเลยใสอยู่ยังมีแรงใสอยู่
พายเรือขายออกงานวัดก็ออกไปขายหนังกลางแปลงนานหลายปีมากสะเทินน้ำสะเทินบกใครเหมาไปไหนก็ไปจนมาทุกวันนี้จอดจะไปไม่ไหว สวัสดีค่ะป้าลุงนะคะขายน้ำแข็งใสอยู่แถววัดเจ้าอามนี่แหละค่ะอยู่ใกล้ๆนะที่คนนิยมกินน่ะเป็นพวกน้ำกะทิก็ข้าวเหนียวเผือกลอดช่องอะไรเงี้ยน้ำมีน้ำกะทิน้ำเชื่อมน้ำแดงก็ทำกะทิกับน้ำตาลมะพร้าวพอทำเสร็จก็อบควันเทียนเลยมันจะหอม
พี่ก็กินทุกอย่างแต่ชอบน้ำกะทิเขาน้ำกะทิอย่างน้องบอกจะหอมตอนหลังต้องไปเรียนเคล็ดลับก็เขาเป็นโบราณไงใช่ไหมสมัยนี้ไม่มีหรอกหนูไปกินที่ไหนจะหาน้ำกะทิอย่างเงี้ยไม่มี
แตกต่างกว่ากันเยอะฮะเทียนหอมเขาทานแล้วมันหอมชื่นใจ
ก็มีมันมีฟักทองมีรวมมิตรมีแปะกล้วยมีลูกชิดมีวุ้นมะพร้าวมันเทศข้าวเหนียวเผือกถั่วแดงลูกตาลลอดช่องข้าวโพดก็ขายปกติลูกกันเองเราจะไปขายแค่ยี่สิบห้าบาทเองก็แยกน้ำแข็งให้อย่างดีถูกก็ขายแถวละแวกนี้เราจะไปขายแพงไงให้ลูกค้ามันติดเราเถอะ <laughs> ขายให้มันพอสมน้ำสมเนื้อนะพอเราได้กำไรก็พอแล้ว
โอ้มันเป็นสิบปีแล้วพาลูกพาหลานมากินเรียนอยู่วัดเจ้าอามนี่ตั้งแต่ลูกชายจนลูกชายมีหลานแล้วจนเป็นปู่แล้ว
ป้าน่ะเขาออกเวลาช้าจะซื้อต้องดูเวลามาซื้อเขาให้ถูกนะป้าขายตอนกลางคืนสามทุ่มขึ้นถ้าก่อนสองทุ่มแกยังไม่ออกนะแกไม่เดิน
สามทุ่มมังก่อนสามทุ่มสองทุ่มมังถ้าเรามาเร็วก็เราก็ได้ลูกค้าเยอะ
ยาวถึงเที่ยงคืนเลยเหรอคะ
ทุกคืนตีหนึ่งอยู่แถวหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดหน้าวัดเจ้าอามนะคะแล้วก็ขนมปังเย็นหน้าวัดเจ้าอามก็จอดไปจอดมาอยู่แถวนี้เพราะเราอาศัยลูกค้านั่งร้านขนมหวานนะจ๊ะแล้วขนมปังก็ลูกหวานหวานนะจ๊ะน้ำแข็งใสจ้า